จุ๋มมีหนึ่งท่านะคะ ท่าบริหารหน้าท้องแขนและขานะคะ เป็นท่า Table top นั่นเองนะคะ ท่านี้นะคะโดนหน้าท้องและขาและแขนของเราสุดๆเลยนะคะ เราจะมาทำไปพร้อมๆกันทั้งหมด 15 ครั้ง 3 เซตนะคะ เรามาเริ่มไปด้วยกันนะคะ ท่าแรกเลย ท่าเดียวเลยนะคะ จบนะคะ เราค่อยๆยกตัวขึ้นแบบนี้นะคะ ขาประมาณแบบนี้นะคะ ยกตัวขึ้นเป็น Table top แล้วก็โยกมาแบบนี้ 1 เก่งหน้าท้องนะคะ 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ค่อยๆทำนะคะ 12 13 14 15 พักก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันเซตที่ 2 ไม่ง่ายนะคะ แข็งแรงแข็งแรงไปด้วยกัน เซตที่ 2 นะคะ พักสักแป๊บนะคะ แล้วเราไปต่อเซตที่ 2 ไม่พักนานนะคะ โอเค เริ่ม push โยกเข้ามาข้างใน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 พักค่ะ เหนื่อยเอาการค่ะ แขน หน้าท้อง ขา พักแป๊บ ไม่นานนะคะ เซตสุดท้ายมาทำไปพร้อมๆกันไม่ยากนะคะ ไม่ยากไม่ง่าย โอเค เซตสุดท้าย ลุยค่ะ ยกตัวขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 สุดท้าย 15 ลองไปทำกันดูนะคะท่า Table top นะคะ ได้ทั้งแขนหน้าท้องและขานะคะ ไม่ยากไม่ง่ายไม่ยากนะคะ แต่ลองทำไปพร้อมๆกันกับจุ๋มนะคะ 3 เซตเท่านั้นนะคะ เซตละ 15 ครั้ง burn สุดๆ เหนื่อยมากเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเพจฟิตแม่ลูก3นะคะ และจุ๋มจะพยายามทำคลิปออกกำลังกายมาให้ทำตามไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ ฝากด้วยนะคะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก เหนื่อย อย่าลืมยืดเส้นยืดสายก่อนออกกำลังกายทุกๆครั้งนะคะ เหนื่อยสุดๆค่ะ